สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นั่นพากันมาผ้าป่าอยู่ลาวนี่ มื้อที่นี่กันเลย บ้านหนองบัวเพิ่นพามาเอาปลาไปกินเฮ็ดผ้าป่ามาโรงเรียนซอยเด็กน้อยนักเรียนเขาเฮ็ดห้องน้ำห้องในน้ำเขาบ่มีห้องน้ำเขาบ่พอใช้พอดีพี่น้องเพิ่นพามาเอาปลาเอาปลาไปกินให้บุญนี่ล่ะพุ่นข้างหลังครับ อันทุ่มหนึ่งเขาเอาปลาอันทุ่มหนึ่งมาจากสุรินทร์มาจากบ้านกันพากันเล่นน้ำอยู่พุ่นน้องมื้อนี้พากันมาเที่ยวลาวมาเฮ็ดบุญอันนี้โรงเรียนเขาให้เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดอันนี้ให้โรงเรียนเขาบัดนี้เขาไทบ้านหนองบัวเพิ่นพามาเอาปลาเบิ่งวิธีการเอาปลาเพิ่นเนี่ยเอาดางลงแล้วบัดทีนี้ก็คอยต้อมตีนต้อมตีนเขามามุดซอยกัน พี่น้องไทบ้านเพิ่นมาซอยกันเนี่ยเอาไอ้ดางกั้นไว้ทางหนึ่งบัดทีนี้ก็คอยไล่มาเอาตีนมาเรื่อยๆอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอั่นห้วยหยังห้วยสมโฮงทางไอ้ลงโขงอืมนี่เบิ่งเพิ่นพากัน อันนี้ อันทางนี้ทางนี้ไม่หยังนี่ทางนี้ไทยสุรินทร์นี่ <laughs> มาป่าป่าเล่นน้ำพุ่นเอ้ยผู้กำกับตีกับพ่อผู้กำกับตีแต่ละคนเพิ่นพากันมาเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดซอยโรงเรียนอยู่ลาวพี่ก็เลยพากันมาหาเล่นน้ำนำเพิ่นเอาปลาสู่กิน เออพูดนะเออ <laughs> อืมเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง <laughs> บ่บ่ได้บ่ได้เอาปูเอาปลานำเขาดอกฟังทางนี้นั่น <laughs> หาเล่นน้ำซื่อๆอืมเบิ่งอืมแต่เบิ่งว่าสิได้หลายปานใดนี่เบิ่งเพิ่นโอ้เฮ็ดตั้งแต่พุ่นเด้นี่ตั้งแต่เช้าพุ่นไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยมุดเอาลูก เอาลูกแหมันเอาตีนมันขยับเข้ามาขยับเข้ามาพอได้ปลาไปกินใส่บุญบ่เนี่ยอืม
ถ้าท่านนี่
อืม
ว่าตั้งเป้าว่าสิหามดแดงน่ะบ่เป็นบ้านเจ้าของ แต่แต่ถ้ามันออกไอ้บ่นำบุญนะบ่มี
อืมเอาเออเออ
แถวนี้มี
มาขอรอบมึง
น้ำบ่ท่วม
สิได้หน่อยได้หลายปานใดพอได้กิน